เดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวเกตอยู่ในเรือนการเงิน มีเกณฑ์ได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เรามาเริ่มดูที่ดาวประจำตัวก่อนนะคะ ดาวประจำตัวสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ดาวประจำตัวเป็นดาวอาทิตย์ ซึ่งดาวอาทิตย์คือเลข1นะคะ ซึ่งในช่วงของก่อนวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์หรือดาวประจำตัวท่านยังคงอยู่ในเรือนอริค่ะหมายถึงว่าในช่วงก่อนวันที่ 13 กุมภาพันธ์มันยังเป็นช่วงของการที่ต้องแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาตัวเองหรือว่าปัญหาคนอื่น แบบคนอื่นเดือดร้อนแล้วเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน แล้วท่านก็ใจอ่อนช่วยเหลือไปนะคะ มันจะเป็นเกณฑ์ของการแก้ไขปัญหาอยู่ แต่ว่าพอหลังจากวันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปค่ะ ดาวประจำตัวจะย้ายเข้าสู่เรือนปัตตานีหมายถึงว่าปัญหาต่างๆจะดีขึ้นคลี่คลายขึ้นค่ะ แต่ว่าดาวประจำตัวของท่านจะไปเจอกับดาวเสาร์นะคะ การที่ดาวอาทิตย์กับเสาร์เจอกันนะคะ เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ธาตุไฟเนาะ การเจอกันในลักษณะนี้ให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุเลือดตกยางออกเล็กๆน้อยๆค่ะ ต่อมามาดูในเรื่องของการเงินนะคะ ดาวการเงินของท่านคือดาวพุธนะคะ ดาวพุธคือเลข4 ซึ่งในช่วงก่อนวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ ดาวพุธยังคงอยู่ในเรือนอริเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าก่อนวันที่ 5 กุมภาพันธ์ค่ะ ให้ระวังในลักษณะเกณฑ์ของการเสียเงินไปกับเขาเรียกว่าหนี้สินต่างๆเนาะ หรือว่ามีคนเข้ามาขอหยิบยืม ถ้ามีใครมาขอหยิบยืมเงินในช่วงจังหวะก่อนวันที่ 5 กุมภาพันธ์โอกาสได้คืนจะค่อนข้างยากมากๆเลยค่ะ แต่ว่าพอหลังจากวันที่ 5 กุมภาพันธ์ไปนะคะ ดาวการเงินจะขยับยกย้ายนะคะ ไปอยู่ในเรือนปัตตานีหมายถึงว่าการเงินของท่านจะสามารถหมุนได้คล่องมือยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าเกณฑ์ในลักษณะของการเสียเงินไปก็ยังคงมีอยู่ แต่ว่ามันจะเสียไปกับความใจอ่อนของตัวท่านเองค่ะ แต่ว่าประกอบกับว่าในเรื่องของการเงินท่านยังมีดาวเกตนะคะ ดาวเกตคือเลข 9 มาลอยอยู่ในเรือนการเงิน การที่ดาวเกตอยู่ตรงไหนจะช่วยส่งเสริมในเรื่องนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ดาวเกตมาอยู่ในเรือนการเงินหมายถึงว่าท่านมีเกณฑ์ได้ลาภหรือว่าได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โดยเฉพาะขอให้ท่านพยายามหมั่นสร้างบุญโดยการที่แบบทำทานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทานกับผู้ยากไร้หรือว่าบริจาคข้าวสารให้กับวัดที่มีการปฏิบัติธรรมเนาะ เน้นในการเกี่ยวข้องกับการทำทานต่างๆ ไม่ว่า ไม่ใช่แค่ที่วัดนะคะ จะเป็นที่โรงพยาบาลก็ได้บริจาคให้กับโรงพยาบาล หรือว่าพวกกับคนยากไร้หรือสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอะไรอย่างนี้นะคะ จะช่วยส่งเสริมในด้านของการเงินให้ท่านได้ค่ะ ต่อมาในด้านของการงานนะคะ ดาวการงานของท่านคือดาวศุกร์นะคะ ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดาวศุกร์อยู่ในเรือนมรณะ ในขณะที่ดาว มรณะมาอยู่ในเรือนการงานของท่าน หมายถึงว่า ท่านมีเกณฑ์ของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในด้านของการงาน จะมีอารมณ์ของคนแบบเบื่องาน เซ็งกับงาน ไม่อยากทำงานบ้างค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้อดทนนิดนึงค่ะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ ยังไม่ใช่เกณฑ์ในลักษณะของจังหวะที่ดีในการโยกย้ายในด้านของการงานนะคะ แต่ว่า มีอย่างหนึ่งก็คือดาวมรณะของท่านการที่มาอยู่ในเรือนของการงาน ดาวมรณะคือดาว พฤหัสนะ ดาวพฤหัสคือเลข5 และดาวดวงนี้มาลอยอยู่ในเรือนการงานของท่าน หมายถึงว่าท่านใดที่ทำงานในลักษณะเกี่ยวข้องกับสายโรงพยาบาล สายสาธารณสุข หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับบริษัทต่างชาตินะคะนำเข้าส่งออกอันนี้ถือว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะส่วนในด้านของความรักนะคะ ช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ดาวเสาร์ยังคงเล็งลัคนาของท่านนะคะ ประกอบกับว่าดาวคู่ครองคนรักของท่านก็คือดาวราหูนะคะ ดาวราหูอยู่ในเรือนมรณะนะคะ สำหรับท่านที่มีคู่นะคะ หลักๆคือให้ระวังเกณฑ์มีปัญหากระทบกระทั่งกับคู่ได้ง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นควรคุยกันด้วยความเข้าใจนะคะ และอีกอย่างหนึ่งให้ระวังสุขภาพคู่ครองของท่านค่ะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ ส่วนสำหรับท่านที่โสดนะคะท่านมีเกณฑ์เจอในลักษณะคือคนเก่า แฟนเก่า คนเก่าๆ หรือว่าเพื่อนเก่านะคะ เข้ามาชอบพอนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการที่จะโฟกัสในเรื่องของคู่นะคะ